สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอยู่แล้วนะครับผมที่ช่องเบิร์ดรถมือสองเกรด A นะครับพี่ๆวันนี้ครับผมเบิร์ดมีรถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปีสิบห้าตัว G ตัวท็อปเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับบอกก่อนเลยนะคันนี้ราคาเบาๆครับผม คันนี้ราคาตั้งอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมปีสิบห้าไมล์แสนเก้าครับผมสวยคัดเกรด A โครงสร้างเดิมแน่นอนมาครับเดี๋ยวเบิร์ดพาชมนะครับว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคายังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยคันนี้ราคาจับต้องได้แน่นอนครับผมราคารถเก๋งนะฮะสี่ห้าเก้า สี่ประตูตัวท็อปนะครับหน้ากระจังครับผมเป็นโครเมียมสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยครับอ่าเห็นไหมครับสภาพใหม่ครับผมตัวนี้ นะครับตอนนี้รถเข้าใหม่นะครับผมเลนไฟหน้านะครับอาจจะมีคราบเหลืองนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวขัดให้อีกทีนะครับก่อนส่งมอบนะครับเพิ่งเข้านะครับเลยเอามารีวิวให้ดูกันสดๆกันจะๆเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะไฟตัดหมอกครับผมมีมาให้แล้วคู่หน้านะเป็นฮาโลเจนนะครับผมช่องลมครับผมวัสดุสีดำได้ครับผมตัวนี้ไม่แตกไม่หักไม่ซีดนะครับบอกก่อนเลยนะคันนี้เจ้าของคันเดิมเขาดูแลดีมากๆครับผมเห็นไหมครับ ไฟถือว่าอยู่ในสภาพก็ค่อนข้างใสนะครับผมเหลืองไม่เยอะนะแต่ยังขัดออกได้อีกนิดนึงนะครับตัวนี้ อ่าไฟฮาโลเจนเลยนะสวยรถเข้าใหม่สี่ห้าเก้าไม่แพงแน่นอนครับผมตัวนี้นะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ครับผมตัวล็อกกันชนหน้าแนบชิดติดสนิทครับผมซุ้มล้อตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ นะครับเอาอะไรมาไม่คุ้มครับพี่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ล้อแม็กฟอร์จูเนอร์นะโอ้โหเป็นไงครับผมนะได้ล้อแม็กฟอร์จูเนอร์นะครับผมตัวนี้ แม็กฟอร์จูเนอร์ขนาดสิบแปดด้วยนะแล้วก็ได้ยางปียี่สิบสองครับผม ดอกแน่นๆดอกหนาๆครับผมพอได้ขับพอได้วิ่งกันแน่นอนครับตุ่มยมตุ่มยางขึ้นอยู่เลยนะตัวนี้ สวยครับให้ดูนะช่วงล่างเดิมๆครับผมสปริงเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันน้ำมันเยิ้มครับผมแล้วก็มีแต้มสีโรงงานสปริงติดมาด้วยนะ คันนี้ใครตามหาอยู่ผมบอกก่อนเลยนะคุ้มเลยนี่ผมให้ดูนะครับว่ารถมันเข้าใหม่จริงๆนะเห็นยังเลอะคราบคงคราบโคลนอยู่เลยนะตัวนี้ สวยครับผมราคาแบบนี้ไปไวแน่นอนครับใครที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปครับผมสามารถรีบโทรหาเบิร์ดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับสี่ประตูออโต้ตัว G ตัวท็อปนะไปไวแน่นอนนะครับผมคันนี้ นี่นะครับ สัญลักษณ์ไฮลักซ์รีโวนะฮะ กระจกครับผมเป็นกระจกโครเมียมครับผมตัวนี้นะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดฟิล์มให้แล้วรอบคันครับผมคิ้วขอบยางสีดำสภาพสวยใหม่เลยนะครับตัวนี้นะไม่ซีดเลยครับผมเจ้าของคันเดิมเขาไม่ได้จอดตากแดดเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ นี่คิ้วกันสาดข้างติดมาให้แล้วครับผมอ่ามือจับนะครับเป็นครอบโครเมียมนะครับมาพร้อมมือจับโครเมียมอีกต่างหากนะครับตัวนี้ สภาพสวยมากนะคันนี้ใครตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมดูกันเลยนะเกียร์ออโต้จริงๆครับผมแต่มาในราคาเกียร์ธรรมดานะโอ้โหสี่ห้าเก้าครับพี่ๆ ถูกจัดเลยตัวนี้นะ เบาะหนังครับผมตัวนี้นะสภาพ พอใช้งานได้ครับผมไม่มีรอยขาดเลยครับผมมีรอยเล็กน้อยตามการใช้งานครับผมแต่มั่นใจได้ครับตัวนี้สภาพสวยจริงๆนะครับผมภายในนะนี่ เบาะหนังนะครับผมดูไม่เก่าเลยนะนี่เห็นไหมครับมีรอยย่นนิดนึงครับผมตามการใช้งานครับผมตัวนี้นะสภาพสวยเลยนะรถเพิ่งเข้าใหม่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเลยด้วยนะครับผม พวงมาลัยครับผมได้เป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูนะเดี๋ยวดูหน้าปัดเรือนไมล์ตัวท็อปกันหน่อยดีกว่า นี่สตาร์ทแชะเดียวติดเลยครับผมนี่ครับมีรูปแบบ Revo Hilux หมุนออกมาด้วยนะตัวท็อป เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบสี่ครับผมโอ้โห นี่ครับ หน้ากากนะ สภาพสวยครับผมนาฬิกาดิจิตอลแล้วนะครับมีจอกล้องมองถอยเรียบร้อยครับผมมาพร้อมแอร์ออโต้นะฮะตัวนี้ นี่เกียร์ออโต้ครับผมปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบแล้วนะครับผมตัวนี้ สภาพสวยครับตัวนี้นะคอนโซลคอนโซลนะดูดีเลยนะครับผมไม่ซีดเลยนะตัวนี้ไม่มีคราบสกอตเทปคราบขาตั้งกล้องเลยนะ ดูฝ้าเพดานดีกว่าครับผม สวยสะอาดครับผมนี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้สปานะยังสวยขนาดนี้ครับพี่ๆถ้าสปาเสร็จจะสวยขนาดไหนนะไม่อยากไม่อยากจะนึกภาพเลยครับผมไม่มีที่ติจริงๆคันนี้นะสี่ประตูใส่แม็กฟอร์จูเนอร์โอ้โหเป็นไงครับผม แผงครอบสวิตช์สีดำเป็น black ครับผมกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้เฉพาะบานหน้า นี่ผมให้ดูโครงสร้างดีกว่า นะฮะ นี่โครงสร้างสีเสาหลังเก๋งเดิมๆครับผมตัวนี้นะหัวน็อตนอกหัวน็อตในเดิมหมดครับผมไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีแกะนะฮะนี่สติกเกอร์ครับผมฉลงฉลากแรงดันลมยางป้ายแดงอยู่ครบนะครับผมนี่เป็นไงครับ คันนี้โดยรวมนะผมบอกก่อนเลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้แล้วก็ที่สำคัญคือผิวพรรณดี body สวยนะตัวนี้ อ่าเป็นไงครับ สี่ประตูแอร์หลังโอ้โหออโต้ราคาสี่ห้าเก้าครับผมใครตามหารถใช้งานกลับบ้านกลับต่างจังหวัดพาคนที่เรารักกลับต่างจังหวัดกลับบ้านนะโหคันนี้คุ้มจริงโอ้โหเป็นไงครับผม รถครอบครัวกึ่งอเนกประสงค์ครับผมขับใช้งานครอบครัวขับขนของก็ได้นะตัวนี้เห็นไหมครับปูพื้นกระบะ liner แบบมีขอบมาให้แล้วด้วยครับผมสีบรอนซ์เงินสวยๆดูแลรักษาง่ายซุ้มล้อสี่ชิ้นดำๆแม็กฟอร์จูเนอร์สวยสี่วงเลยผมบอกก่อนนะเจ้าของคันเดิมเขารักรถมากคันนี้นะครับ สภาพแบบดูแลรักษาดีครับเห็นไหมครับแชททรงแชทซีไม่มีสนิมเลยนะตัวนี้ อ่าเป็นไงครับผมสวยเลยนะ แต่ว่าตัวสติกเกอร์ Prerunner ครับสีซีดไปหน่อยนะตัวนี้นะอ่าโอเคครับผม เลนไฟท้ายครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็โลโก้สัญลักษณ์ตัว G ติดครบ Hilux Revo ติดครบนะครับ ท้ายเดิมๆนะตัวนี้เห็นไหมครับเป็นโครเมียมแล้วก็มีตาโตโยต้าปั๊มอยู่ด้วยนะฮะ กันชนนะครับผมเดิมแท้โรงงานติดรถนะครับตัวนี้ ผมบอกก่อนนะย้ำอีกครั้งนะใครได้ไปครอบครองนะครับผมได้ไปใช้งานนะผมบอกก่อนเลยคุ้มนะครับคันนี้ นี่กระบะ liner ครับผมสภาพสวยนะ ไม่มีร่องรอยของการขนของหนักเลยนะตัวนี้ liner สวยๆเลยนะครับผมให้ดูโครงสร้างนะ นี่รับประกันครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับผมรถสวยคัดเกรด A คัดคุณภาพนะครับมั่นใจได้เลยนะ เกียร์ออโต้ไมล์แสนเก้าครับผมแต่สภาพไมล์ไม่เหมือนแสนเก้าเลยนะสภาพใหม่จริงคันนี้ อ่ะมาดู body ฝั่งนี้บ้างนะครับ มียางอะไหล่ไหมนะนี่โอ้โหยางอะไหล่ก็มีนะครับผมเพิ่งเห็นพร้อมกับพี่ๆเลยนะเพราะว่าผมถ่ายเร็วๆเลยนะเข้าปุ๊บถ่ายปั๊บนะฮะตัวนี้ สติ๊กเกอร์ Prerunner ติดครบครับผมเรนไฟท้ายสวยๆนะซุ้มล้อสวยๆสี่วงนะผิวพรรณดี body สวยสี silver สีบรอนซ์เงินนะดูแลรักษาง่ายๆเลยตัวนี้นะครับนี่ ล้อแม็ก Fortuner นะอยู่ในตัว Revo ผมว่าสวยนะตัวนี้ สีเงินนะอ่าเป็นไงครับ นี่ซุ้มล้อนะเลอะคงเลอะโคลนเต็มไปหมดเลยนะครับผมเพิ่งเข้าจริงครับพี่ๆนะเลยรีบเอามาให้พี่ๆรับชมกันก่อนนะครับผมคันนี้นะครับผมถ้า อ่าปล่อยทิ้งไว้ไม่เกินอาทิตย์ครับผมไปแน่นอนนะมั่นใจได้เลยนะราคานี้ ให้ดูครับผม สภาพสวยนะเบาะภายในใหม่ครับผมตัวนี้ แอร์หลังนะ แผงประตูข้างยังเป็นหนังเลยนะตัวนี้สภาพสวยนะครับผม สีเสาหลังเก๋งสวยๆเลยนะครับผมอย่างที่บอกครับเราเน้น body เดิมโครงสร้างเดิมนะตัวนี้ เป็นไงครับผมเบาะนะ ได้ตะเข็บไม่มีแตกไม่มีปริเลยนะครับ สภาพครับผมพร้อมใช้งานนะฮะ นี่นะฮะสีเสาหลังเก๋งสวยๆเลยนะครับหัวน็อตนอกหัวน็อตในนะครับผมไม่มีถอดไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผม กว้างมากนะตัวนี้โอ้โหเป็นไงครับสี่ประตูนะให้ดูแผงข้างๆเม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวยเลยนะครับแผงประตูข้างสวยๆเลยนะครับ ใครต้องการมาดูรถตัวจริงนะครับสามารถมาหาเบิร์ดได้นะครับที่สนุ๊กคาร์ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับผมตัวนี้อยู่ย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ถ้าใครที่สามารถตัดสินใจผ่านคลิปนี้ได้นะครับผมรูปหรือคลิปที่ผมถ่ายมานะครับตามที่เห็นเลยนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับไปครับเดี๋ยวเบิร์ดพาชมห้องเครื่องต่อเลยครับผม ขออนุญาตเดินมาเปิดเครื่องนะครับ โอเค อนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่นะฮะ โอเคครับห้องเครื่องก็จะเลอะนิดนึงนะฮะรถเพิ่งเข้านะครับผมช่วงนี้หน้าฝนครับผมดูแลตัวเองก็ด้วยนะครับพี่ๆนะมาครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power ครับผมตัวนี้ได้แรงบิดสูงในรอบต่ำครับผมเครื่องดีเซลนะอัตราการสิ้นเปลืองไม่ต้องพูดถึงตัวนี้เขาประหยัดน้ำมันอยู่แล้วด้วยนะครับนี่ เครื่องแห้งๆเครื่องสดๆนะครับตัวนี้เรามั่นใจได้นะครับผมอ่า เอ บี เอส นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับกระปุกน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกคานเดิมหมดเลยนะครับคานเดิมๆตรงๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอเลยนะครับผมตัวนี้นะแบตเตอรี่ลูกโตๆนะครับผมพร้อมใช้งานครับผม แผ่นเพจติดครบนะครับบอกเลขตัวถังบอกปีผลิตบอกอะไรหมดเลยนะครับผมลองเช็คดูได้นะครับตัวนี้นะสติกเกอร์มอกติดครบครับผมหัวกระโหลกไม่มีเคาะนะครับโอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมสี่ประตูตัวท็อป สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่ หัวน็อตสวยๆนะ ฝาโปร่งเดิมแท้โรงงานครับผมแผงกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะสติกเกอร์ฉลงฉลากคำเตือนติดครบนะครับหัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับผมฝาแท้โตโยต้านะครับ โอเคครับพี่ๆคนไหนที่ชอบรถกระบะสี่ประตูสีเงินคันนี้สภาพสวยโครงสร้างเดิมคลัตช์เกรด A เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับโทรหรือไลน์มาสอบถามเบิร์ดได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเบิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคันนี้รีบโทรหาเบิร์ดได้เลยนะครับ เบิร์ดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ